ก็สวัสดีนักศึกษาทุกคนนะครับในหัวข้อที่อาจารย์จะมาบรรยายในวันนี้จะเป็นหัวข้อที่อยู่ในวิชาของโรคติดเชื้อและโรคไม่ติดต่อเรื้อรังนะครับ เป็นหัวข้อแรกเลยที่จะ introduction ในเรื่องของหลักการเกิดโรคติดเชื้อนะครับ ในนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าในการเกิดโรคติดเชื้อต่างๆเนี่ย มันมีสาเหตุมาจากอะไรนะครับ แล้วก็การป้องกันและควบคุมเบื้องต้นมีอะไรบ้างนะครับ เอาล่ะสำหรับหัวข้อหลักการเกิดโรคติดเชื้อเนี่ย มันมีวัตถุประสงค์อะไรบ้างนะครับ วัตถุประสงค์การเรียนรู้ของ ในหัวข้อนี้นะครับ เมื่อจบการเรียนการสอนแล้วเนี่ยนักศึกษาต้องสามารถ จำแนกกลุ่มจุลชีพก่อโรคได้นะครับ อันที่สองคือบอกปัจจัยของการก่อโรคนะทั้งใน ของแบคทีเรียแล้วก็ไวรัสได้ 3นักศึกษาต้องสามารถอธิบายกลไกการเกิดโรคติดเชื้อได้ว่า ในกลไกการเกิดโรคโดยภาพรวมนะอันนี้เราจะยังไม่ลงไปถึงว่าในแต่ละโรคเนี่ยมันก็จะมีกลไกการเกิดแตกต่างกัน แต่ว่าโดยภาพรวมแล้วเนี่ย ในการก่อพยาธิสภาพหรือพยาธิกำเนิดที่จะเกิดขึ้นกับร่างกายเนี่ยนะครับ ร่างกายจะมีกลไกในการตอบสนองอย่างไรนะครับ อันที่สามนะครับอันที่สามนักศึกษาต้อง สามารถ <coughs> อธิบายความหมายของคำที่เกี่ยวข้องกับการเกิดโรคติดเชื้อได้เพราะบางครั้งเราเรียนไปใน เนื้อหาต่างๆเนี่ยเราก็จะมีคำศัพท์ที่เป็น technical term นะครับว่าการติดเชื้อหรือเชื้อตัวนี้เกิดอะไรขึ้นพยาธิสภาพแบบนี้เกิดอะไรขึ้น หรือกลไกการของการก่อโรคเนี่ยของไวรัสกับแบคทีเรียเนี่ยนะครับมันก็จะมีชื่อเรียกเฉพาะไปเพื่อนักศึกษาต้องสามารถอธิบายได้ และที่สำคัญครับข้อที่ 5เนาะอันนี้สำคัญมากเลยนะครับ อธิบายห่วงโซ่ของการติดเชื้อได้ ว่าในวงจรหนึ่งของการติดเชื้อหนึ่งหนึ่งเนี่ยในการเกิดโรคติดเชื้อหนึ่งหนึ่งเนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้าง ตั้งแต่ตัวเชื้อเลยจนกระทั่งเชื้อเดินทางไปเข้าสู่คนที่มีภูมิไวรัสหรือคนที่สามารถติดเชื้อได้นี่นักศึกษาต้องอธิบายได้นะครับ อ่ะเอาล่ะ ทีนี้ ถ้าเรามาดูความหมายหรือคำนิยามของคำว่าโรคติดเชื้อนี่มันคืออะไรนะครับโรคติดเชื้อหรือในภาษาอังกฤษคือ infectious disease นะหมายถึงโรคที่เกิดจากสิ่งมีชีวิตนะซึ่งมีขนาดเล็ก มองไม่เห็นด้วยตาเปล่างั้นเขาจะเรียกว่า microorganism หรือจุลินทรีย์หรือจุลชีพนะบางที่เรียกว่าจุลชีพ หรือบางทีที่นักศึกษาจะเคยได้ยินจะเรียกว่าจุลินทรีย์เพราะฉะนั้นจากคำจำกัดความเนี้ย คุณจะเห็นว่า โรคติดเชื้อก็ต้องมาจากเชื้อโรคถูกไหมก็ต้องมาจากสิ่งมีชีวิตนะครับ แล้วทีนี้ คำถามคือ สิ่งมีชีวิตหรือจุลินทรีย์ทุกชนิดเนี่ยก่อโรคได้ไหม ก่อโรคเลยได้หรือไม่นะครับคำตอบคือไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าจุลินทรีย์ทุกชนิดจะก่อโรคได้ จุลินทรีย์หรือจุลชีพที่สามารถก่อโรคหรือพยาธิสภาพในร่างกายได้เนี่ยเขาจะเรียกว่า pathogen หรือ infectious agent เนาะ ก็คือตัวที่ก่อโรคได้ เพราะในกลุ่มนี้เนี่ยก็คือกลุ่มของไวรัส กลุ่มริกเกตเซียนะครับหรือริกเกตซีอี กลุ่มแบคทีเรียโปรโตซัวแล้วก็เชื้อรา นะครับงั้นดังนั้นนักศึกษาจะเห็นว่าโรคติดเชื้อ ต้องเกิดจากตัวเชื้อนะตัวเชื้อนั้นก็คือเชื้อจุลชีพหรือเชื้อจุลินทรีย์นะครับแล้วก็ไม่ได้หมายความว่าจุลินทรีย์ทุกตัวจะก่อโรคได้นะถ้าจุลินทรีย์ที่ก่อโรคได้ก็จะมีคำเรียกเฉพาะไปอีกกลุ่มหนึ่งนั่นก็คือ pathogen นะหรือเชื้อก่อโรคหรือ infectious agent นะครับ ทีนี้อีกคำศัพท์คำหนึ่งเนี่ยอันนี้มักจะสับสนกันมากเลยนะระหว่างโรคติดเชื้อกับโรคติดต่อคำว่าโรคติดต่อเนี่ยตามพรบโรคติดต่อพุทธศักราช 2558 เนี่ยนะฮะบอกว่า คือโรคที่เกิดจากเชื้อโรค หรือพิษของเชื้อโรคซึ่งสามารถแพร่ได้ทั้งทางตรงและทางอ้อมมาสู่คน นะครับโรคที่มันติดมาสู่คน หรือจากคนหนึ่งไปสู่อีกคนหนึ่ง <coughs> หรือจากสัตว์สู่คนก็ได้ ดังนั้น โรคติดเชื้อกับโรคติดต่อจะต่างกันโรคติดเชื้อต้องเกิดจากเชื้อโรคติดต่อคือโรคที่สามารถแพร่กระจายได้ นะครับ ทีนี้เข้าใจคำจำกัดความให้ถูกในความหมาย คราวนี้เนี่ยพอเราลงไปดูในเนื้อหาในเรื่องของการเรียนของโรคติดเชื้อเนี่ยก็จะมีคำจำกัดความ นะเยอะแยะมากมายเลยแต่ส่วนใหญ่ที่เราเจอบ่อยๆเนี่ยเราจะเจอคำเหล่านี้ในการกลไกการเกิดโรคติดเชื้อต่างๆนะครับคำแรกคือ colonization colonization คือการที่ อยู่อาศัยอยู่หรือการเข้ามาเกาะติดของจุลินทรีย์หรือจุลชีพนั้นๆ อย่างเช่นที่อาจารย์ยกตัวอย่างว่าพอมีเชื้อโรคเข้าไปเรากินอาหารเข้าไปเนี่ยที่มันปนเปื้อนเชื้อโรคเนี่ยนะครับถ้าเป็น โรคที่มัน เกิดขึ้นเกี่ยวกับ อุจจาระร่วงก่อโรคอุจจาระร่วงเนี่ยเกี่ยวกับทางเดินอาหารเนี่ยเชื้อมันจะเข้าไปอยู่อาศัยในลำไส้นะลำไส้เล็กนะหรือลำไส้ใหญ่ก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ ตรงนั้นแหละบริเวณที่มันอยู่อาศัยแล้วมันเกาะติดอยู่แล้วมันมีการเพิ่มจำนวนขึ้นเนี่ยเราเรียกว่าเกิด colonization ของเชื้อนะครับพูดง่ายๆถ้าเราเปรียบเทียบภาษาง่ายๆมันก็คือบ้าน หรือที่อยู่อาศัยของมันนะครับ คำต่อไปก็คือ infection infection คือการติดเชื้อครับก็คือการที่มีเชื้อเข้าไปในเซลล์หรือไปในร่างกายของ host นะครับของผู้ถูกอาศัยแล้วก็ไปเพิ่มจำนวนนะครับ คำที่ 3 คือ pathogenesis นะครับภาษาไทยก็คือพยาธิสภาพก็คือกลไกพยาธิสภาพของการเกิดโรค พอเชื้อเข้าไปแล้วในร่างกายของเราเนี่ยร่างกายเราจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับที่เป็นผลมาจาก สารพิษของเชื้อนะครับหรือสารต่างๆที่เชื้อมันกระทำต่อเราแล้วทำให้ร่างกายเรามีการเปลี่ยนแปลงออกไปและเกิดพยาธิสภาพ มีไข้บวมนะการอักเสบอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ Virulence ครับ virulence ก็คือความรุนแรงของการก่อโรค ในเชื้อก่อโรคแต่ละตัวจะมี virulence factor แตกต่างกัน ถ้าเราเปรียบเทียบง่ายๆเนี่ยถ้าอาจารย์เปรียบเทียบเหมือนการต่อสู้กันเนี่ยก็เหมือนอาวุธของมันนะครับ อาวุธของแต่ละตัวแต่ละอันก็จะแตกต่างกัน สมมุติว่าอย่างเช่น ผมยกตัวอย่างอย่างเช่นรถถังอย่างเงี้ยคุณมีรถถังนะ คุณก็จะมีอาวุธที่เป็น ปืนที่ยิงจากรถถังไปนะ มีการติดอาวุธไปเนี่ยใส่เสื้อเกราะไปนะครับ มีปืนมีดาบมีมีดนะเชื้อโรคก็เหมือนกันนะครับ ตัวของเชื้อโรคเองเนี่ยเขาก็จะมีตัว virulence นะก็คือปัจจัยก่อความรุนแรงของเชื้อนี่แตกต่างกันนะครับ อย่างเช่นการสร้างสารพิษ การเกาะติด การที่มีแคปซูลหุ้มนะครับ เพื่อที่จะหลบหลีกภูมิคุ้มกันอย่างเงี้ยเป็นต้น นะครับ คำต่อไปคือ adherence adherence เนี่ยคือการ ยึดเกาะนะครับของเชื้อนะก็จะคล้ายๆกับ colonization เนี่ยเป็นการอาศัยอยู่มากกว่าในความหมายของมันคือการไปอยู่อาศัย ส่วน adherence เนี่ยคือการไปเกาะติด อย่างเช่นไปเกาะกับผนังลำไส้นะครับ มันก็จะมี เซลล์ มีชิ้นส่วนที่จะทำให้เกิดการ adherence อย่างเช่นมี เขาเรียกอะไรมี pili นะคล้ายๆกับขนเล็กๆเนี่ยไปเกาะติดอยู่นะครับ ต่อไป invasive นะครับ invasive เนี่ยหรือ invasive คือการบุกรุก นะภาษาไทยคือการบุกรุกเข้าไป นะบางทีเชื้อมันเข้าไปอยู่ตรงนี้แทนที่มันจะ colonize อยู่ที่เดียวไม่ใช่ละมันมีการบุกรุกเข้าไปในเซลล์ อย่างเช่นอยู่ที่ลำไส้แทนที่เขาจะอยู่ที่โพรงลำไส้ แต่ไม่เชื้อบางชนิดเขาบุกรุกเข้าไปในเซลล์ของลำไส้แล้วก็ไปทำลายเซลล์ซะนะครับงั้นการบุกรุกเข้ามาแบบนี้เราก็เรียกว่า invasion หรือ invasive เนาะ ต่อไปครับ opportunistic infection คือการติดเชื้อฉวยโอกาสครับ opportunistic infection เนาะ หรือ infectious เนี่ยคือการติดเชื้อฉวยโอกาส คำว่าการติดเชื้อฉวยโอกาสคือยังไง <coughs> ก็คือการที่ปกติแล้วเนี่ยในร่างกายของเราเนี่ยนะครับ อย่างเนี้ยที่อาจารย์นั่งอยู่เนี่ย ในลำคอในปากของเราในผิวหนังของเราเนี่ยพวกนี้มีเชื้อจุลชีพอยู่ทั้งนั้นเลย ซึ่งถ้าในสภาวะที่ร่างกายเราปกติเนี่ยเขาไม่สามารถก่อโรคหรือทำให้เกิดพยาธิสภาพในร่างกายของเราได้นะครับ แต่ในกรณีที่ร่างกายเราอ่อนแอหรือภูมิคุ้มกันตกนะเราป่วยหรือไม่สบายหรือคุณมีภูมิคุ้มกันลดไปกินยาลดภูมิคุ้มกันไว้นะครับหรือเป็นโรคภูมิคุ้มกันบกพร่องเนี่ยไอเชื้อเหล่านี้ เขาก็ฉวยโอกาสที่จะก่อโรคเราได้เหมือนกันนะครับพูดง่ายๆคือแทงข้างหลังนั่นแหละนะครับคือ opportunistic infection ส่วนคำสุดท้าย communicable disease นะครับก็คงจะเห็นจากในความหมายอันที่แล้วก็คือโรคติดต่อเนาะก็คือโรคที่สามารถแพร่กระจายได้อาจจะจากสัตว์สู่คนจากคนสู่คนนะครับอาจจะแพร่กระจายไปทางสิ่งแวดล้อมทางการสัมผัส นะหรือโดยใช้เวกเตอร์มีแมลงพาหะอันนี้ก็ว่ากันไปนะครับนี่คือ communicable disease เพราะฉะนั้นเหล่านี้นักศึกษาก็จะเห็นคำเหล่านี้นะอยู่ในความหมายอยู่ในกลไกต่างๆที่เราจะพูดกันต่อไปก็จะมีคำเหล่านี้อยู่นะเพราะฉะนั้นจำเป็นที่จะต้องทำความเข้าใจนะครับ อ่ะ ทีนี้ในการก่อโรคของจุลินทรีย์เนี่ยนะอย่างเมื่อกี้เนี่ยมันทำให้เกิดอะไร บ้างต่อ host หรือผู้ถูกอาศัยหรือ ถ้าเป็นคนเนี่ยก็จะเป็นตัวเราเองเนี่ยนะครับ การก่อโรคของจุลินทรีย์หรือ pathogenesis ทำให้เกิดพยาธิสภาพอะไรบ้าง นะอันแรกครับคือ fulminant infection คือการที่คุณติดเชื้อเข้าไปแล้ว หรือผู้ที่ติดเชื้อเข้าไปแล้วเนี่ยมีอาการรุนแรงอันตรายถึงชีวิต เพราะตัวจุลินทรีย์เองหรือเชื้อก่อโรคเองทำให้คนที่ถูกติดเชื้อเนี่ยคนที่ติดเชื้อเนี่ย ตายได้ เนาะ อันที่สองครับคุณอาจจะติดเชื้อเข้าไปนะ inapparent นะคือไม่แสดงอาการมีเชื้ออยู่ไม่แสดงอาการ แต่อาจจะแพร่เชื้อได้ ลักษณะนี้เราเรียกว่าพาหะ หรืออยู่ในระยะฟักตัว นะครับ อันนี้จะอันตรายต่อการแพร่เชื้อนะ ถ้าเป็นโรคที่มันสามารถติดต่อได้ยิ่งโรคที่ติดต่อได้เร็วเนี่ยนะครับ บางทีเรามีเชื้ออยู่ คุณไม่รู้ว่าคุณเป็นหรือคุณป่วยอะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอยู่ในถ้ามันอยู่ในระยะที่สามารถแพร่ได้เนี่ย อันเนี้ยมันอันตรายมากเพราะเวลาเราเดินไปนะเราไม่สามารถบอกได้ว่าเขาติดเชื้อ หรือตัวเขาเองเขาก็ไม่สามารถ detect ตัวเองได้ว่าเขามีเชื้ออยู่ เพราะฉะนั้นก็จะเสี่ยงต่อการแพร่กระจายอย่างมากนะครับ ต่อไปที่ 3 ครับ latent infection ก็คือเชื้อแอบแฝงอยู่นะอาจแสดงอาการในภายหลังได้ อย่างเช่นอาจารย์ยกตัวอย่างเช่นงูสวัดอย่างเงี้ยนะครับ คืองูสวัดนี่จะเกิดจากคนที่มันเป็นเชื้อตัวเดียวกันกับคนที่เป็นโรคสุกใสหรืออีสุกอีใสมาก่อนนะครับ คนที่เคยติดเชื้อสุกใสในเชื้อไม่ได้หายไปไหน คุณหายจากอาการสุกใสแล้วเนี่ยนะครับ เชื้อเนี่ยเขาจะเข้าไปแฝงอยู่ใน ปมประสาทเป็นหลบอยู่ในปมประสาทของคุณตราบใดที่ คุณร่างกายปกติร่างกายแข็งแรงเขาก็จะไม่สามารถออกมาทำอันตรายได้นะครับ แต่ทีนี้เนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณร่างกายอ่อนแอ หรือว่าภูมิคุ้มกันตก เชื้อเนี่ยมันก็จะออกมานะครับ แล้วก็ก่อพยาธิสภาพได้ แบบนี้เขาเรียกว่า latent infection นะคือมันแฝงมันรอเวลาอยู่ รอเวลาที่คุณอ่อนแอนะครับ ต่อไปคำที่ 4 นะ primary infection คือการติดเชื้อครั้งแรกแล้วก็แสดงอาการติดเชื้อครั้งที่ 1 เลย primary infection นะครับ ต่อไป secondary infection แน่นอนครับ คือการติดเชื้อด้วยจุลชีพอีกชนิดหนึ่งหลังการติดเชื้อครั้งแรกบริเวณเดิมเลยคือบริเวณเดิมติดเชื้อ A ติดเชื้อ A นะครับ แล้วต่อมาติดเชื้อ B ในบริเวณเดิมเลย แบบนี้เราเรียกว่า secondary infection นะครับ ต่อไป mix นะ mixed infection คือการติดเชื้อมากกว่า 1 ชนิดในเวลาเดียวกันนะนี่คือตรงตัวเลย acute infection ครับ การที่ติดเชื้อแล้ว เราเรียกว่าการติดเชื้อเฉียบพลันเนาะ acute แปลว่าเฉียบพลัน หรือเชื้อที่มีระยะฟักตัวสั้น นะระยะฟักตัวไม่นาน เช่น ไข้หวัดอาหารเป็นพิษ โรคติดเชื้อส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มนี้แหละ กลุ่มที่เป็น acute infection อย่างกรณีเช่นโควิด -19 นะครับ ระยะฟักตัวประมาณ 4-5 วัน เฉลี่ย 7 วัน นะครับ หรือส่วนใหญ่ 4-5 วันเนี่ย คุณก็รู้แล้วคุณจะมีอาการแสดงออกมานะครับ หรือติดหวัดมา 2-3 วัน คุณแสดงอาการอาหารเป็นพิษ 1-2 วันนะ 24-48 ชั่วโมงมีอาการออกมา แบบนี้เรียกว่า acute infection ในขณะที่ chronic infection คือการติดเชื้อเรื้อรัง เชื้อระยะฟักตัวนานอย่างเช่นวัณโรคอย่างเงี้ย เราได้รับมาวัณโรคปอดอย่างเงี้ย คุณได้รับเชื้อโรคเข้ามาเนี่ย กว่าที่มันจะแสดงอาการหรือพยาธิสภาพของโรคเนี่ย อาจจะใช้ระยะเวลา 1 เดือน 2 เดือนหรือ 3 เดือนนะครับ ก็จะแตกต่างกันออกไปในเชื้อแต่ละชนิด ต่อไปคำศัพท์อื่น ๆ ที่คุณจะเจอนะครับ ก็คือ local infection หมายความว่าการติดเชื้อนั้นเนี่ยอยู่ที่สมมุติว่าติดเชื้อที่ปอดอ่ะ นะในเชื้อนั้นก็จะเขาจะก่อพยาธิสภาพที่ปอดเขาจะไม่ได้แพร่กระจายไปไหน ก็คือ local ก็คือจะอยู่ที่ตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งนะครับ systemic นะ systemic infection คือการติดเชื้อทั้งระบบ อย่างเช่นถ้าเป็นระบบทางเดินหายใจก็คือทั้งระบบเลย จะไม่ได้อยู่ที่ปอดแล้วนะ แต่อยู่ทั้งลำคอหลอดลมนะครับ กล่องเสียงเหล่านี้เป็นต้น Septicemia septicemia คือการติดเชื้อในกระแสเลือด ซึ่งก็จะแบ่งออกตามเชื้อโรคนะ ถ้าเกิดว่าคุณติดเชื้อแบคทีเรียในกระแสเลือด เขาจะเรียกว่า bacteremia นะครับ ถ้าเป็นไวรัสก็นี่เป็น viremia นะครับแต่ถ้าเป็นสารพิษของเชื้อก็เรียกว่า toxemia นะครับอันนี้คือการก่อโรคเพราะนักศึกษาจะเห็นว่าการก่อโรคของจุลินทรีย์เนี่ยหรือจุลชีพก่อโรคเขาจะก่อโรคได้แตกต่างกัน ก็มันขึ้นอยู่กับอะไรล่ะ มันขึ้นอยู่กับความรุนแรงของเชื้อแต่ละตัว ขึ้นอยู่กับความสามารถของเชื้อแต่ละตัวนะครับ แต่ที่แตกต่างกัน นะ